King 6 queen 6 ace 2 joker King queen ace joker 2ใบ
จริง
One king.
อ๋อเขาว่าทำไมไม่มีอะไรขึ้นเลยทำไมรู้ได้ไงวะอ๋อ
กูเล่น
ไอ้เหี้ย
King ไป
เห็นแล้ว
คอคือ X ใช่ไหมว่าโกหกอ่ะ
ว่าบลัฟใช่ลองดูดิ ได้ลองระบบ
เนี่ย เราเอาอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยมันหยิบปืนมายิงได้เลยเปล่าวะ
ในมือคุณอ่ะ
Liar.
ไอ้เหี้ยกดผิดเอากูไปคอทำไมวะโอ้ มันต้องกดอะไรถึงได้ลงไพ่อ่ะกูต้องยิงตัวเองอีกอ้าว
This one's for you, dog.
มาดิพวก
อันนี้ test อันนี้ test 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 ไง
เดี๋ยวเอ้ากูตาย
เรียบร้อย
ลอง
แล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้เฮีย1 ใน 6 อะ
test test test
ไอ้เหี้ย
ตายห่าเลย
ตั้งแต่เขาเขตมานะ
เฮ้ยคิง2ใบเลยเหรอ
คอเลยคอด
ไม่จริงหรอก
ิ
โอ๊ก
นี่ไงอันเนี้ยพี่เอิร์ธ
ดูดิ นั่นไง
ลงผิดนี่ไง
จะไปคิงได้ยังไง 2ใบอ่ะ
อย่างนี้
ยิงตัวเองไปซะ
เออ
แต่ตายไป
มือคุณจะ สั่นดิคุณ
I guess my debts are catching up with me.
บัม
อื้อหือ
เหี้ยเฮ้ยทำไมกูโดน
รอดไป
น่าเสียดาย
แม่งได้วะ
น่าเสียดายนะคุณ
อ๋อโตเอก็คือต้องลงแต่เอเท่านั้นใช่ไหม
ทำนองนั้นเออใช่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 เออถูกแล้วถูกแล้ว
เข้าใจละ
เข้าใจแล้วเออ
อะไรฟอง <laughs> ไอ้ฟองหลับยาวเลยอ่ะ
กูตายได้ไงอ่ะ
เอสองใบเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
คุณมีเอสองใบได้ยังไง หืม
กูมีใบเดียว
One ace.
คุณมีเอสองใบได้ยังไง
มันอาจจะลงตาแรกก็ได้ใครจะรู้
Two aces.
เฮ้ยสองใบเลยเหรอ
มันอยู่กับผมต้องสองใบ มันอยู่กับผมต้องสองใบคุณจะมี
challenge กดไง
กด X
X พี่ X เลย
Liar.
กู challenge เลยสัตว์
โกหก
เออ
น่าน
กินมีใบเดียว
ติดเขาเปล่าวะ
ทำไมกัน
ตาย
ไม่ติดด้วยยิงค้าง
Guess who wins?
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยทำไมโอกาสมันไอ้นี่จังวะ
ใช่
อ่ะ
ไอ้กระทิง
One ace.
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเว้ย
Two aces.
มันจะไปเป็นอย่างนั้นได้
มันต้องเล่นอิน
เฮ้ย เอสองใบเลยเหรอ
คิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มาทำ
ไม่จริงหรอก
Liar.
ดีนะ
โกหก
ต้องเล่นแบบอินโลอะฮะ
เป็นไปไม่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมีเอทเยอะจังวะ
มาอยู่กับพวกเรา
อ้า
Let's see if luck's still on my side.
ว ปัดไปเถอะ
Two.
โต๊ะคิงี
ตายฟร
เออ
Two kings.
เดี๋ยวฉัน challenge เลย
มาเซ่
One king.
เฮ้ย
โคตรขี้จุ
ไม่จริงหรอกมึงกะไว้เล่นตอนท้ายเกมใช่ไหมเอามาดูสิน่าน
Liar.
นั่นไง โค
เหี้ยรู้ทันไอ้สัตว์
ตรขี้ จุ
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย
All right, all right. You got me.
มาอยู่กับพวกเรา
เฮ้ย
รอดได้ไง
ไอ้เฮียดวงดีจังวะ
คิงอย่างเงี้ย
ทำไมเขาดวงดี
ไม่แต่มันจั่วใหม่ปะ
โจไม่โจไม่
เฮ้ยคิดนานเฮ้ย
อยากเล่นด้ว
One king.
ย
One king.
เปลี่ยนมุมกล้องก่อนอยากเห็นหน้าตัวเองตอนพูดว่ะ
One king.
โย
One king.
เฮ้ย
เอ้ย
ต้องมีคนโกหกแล้วคิงออกต้อง 3ใบแล้ว
Liar.
เรียบร้อยโดนตุน
หมูเด้งเหรอ
นัดที่สามนัดที่สามแล้ว
รอดอยู่
All right, all right.
ฮิปโป
You got me.
เออทำไมมันฮิปโปตัว
เฮ้ยดวงดีเกิน
นี่
ตอนนี้ของไอ้คือ50-50แล้วนะ กูกี่นัดแล้วเนี่ยนัดเดียวปะ
ใช่ นัดเดียวนัดเดียว
ถ้าเกิดกูแพ้มันนี่เฮี้ยมากเลยนะกูชนะมันตั้ง3รอบเนี่ย มาแพ้ที่ปืนลูกโม่
ไอ้ไพ่อะไรวะตะกี้
คิงรอบนี้ต้องลงคิง
แล้วแบบโคตรอินโลอ่ะแบบว่าไพ่อะไรไม่ได้พี่หันพอดีอะโคตรอินโล
One king.
แต่อันนี้ต้องเล่นอินโลจริงถึงจะมัน
เอิร์ธมึงมองหน้ากู
ไงพยักหน้าด้วยพยักหน้า
มันต้องเล่นอินโลอ่ะอันเนี้ยมันฮา
อ่ะ
One king.
เกมหน้าอะไรกันค่อยอินโล
One king.
เฮ้ยใช่เปล่าไหนบอกตาดิ
ตาย
เออใช่เหรอ กลัวไม่ใช่บ้าง ไม่ใช่บ้าง
หมีกับลูกดวง
อ่ะ
One king.
คอ
One.
เฮ้ยคิง
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเนี่ยคิง
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จะ3ใบเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
คิง3ใบเป็นไปไม่ได้
เออ
กดเอ็กเล
One king.
ยโอ้เอ้ย
เฮ้ย
กูเหลือสุดท้ายอ่ะไอ้
Liar.
อ้าว โอ้ย เมื่อกี้ก็โกหกใช่ไหมหมูเด้ง
โกหกมาตลอดเลยเฮ้ย
Well, ain't my first rodeo.
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าเจน
โอ้โหก็ยังรอดกันอีกโอ้ยทำไมเราแม่งนัดแรกตลอดเลยวะ
ไอ้ฟอกมองหน้ากู
บอกไม่ได้แล้ว
มองไม่ได้
อ้าวแล้วมันมองอะไรอยู่อ่ะ
ตายแล้วมอง
ตายเลย
เอ้ยนี่โต๊ะอะไรอ่ะโต๊ะ
ตาย
queen เหรอ
อุ้ย
ตัวควีนควีน
โอ้ย เชี่ยตัวนี้มันไม่
One queen.
มันพูดช้าไปหน่อยวะ
queen
Liar.
เฮ้ย เฮ้ยใบแรกเลยอ่ะโอ้โหแม่งรู้อีก
โอ้ยรู้ได้ยังไงวะ
แต่ยังไงก็ไม่โดนหรอกดวงกูอ่ะ
Let's see if luck's still on my side.
อ้าว50-50แล้วนะผมกับคุณน่ะ
ใส่หัวยิงเลย
queen อีกแล้ว
กลับบ้านกันเถอะ
และไอ้สองคนนี้โดนนัดแรกตายห่า
กลับไงพี่ฟ้อง
เกมมันไม่ยุติธรรมกับหมูเลยว่ะ
Two queens.
เอาไปเลย
ยักนะ
มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะมีสองควีน
มาเซ
มองหน้า หาเรื่องชัดๆโอ้ย
เฮ้ย ควีนมันจะเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
เก็บอาการไว้ก่อนพี่
ไม่ อาการออกแล้วอาการออก
Liar.
ลายเลย
โกหกเหรออ้าวเฮ้ยมันช่วยเพื่อนเหรอ อยากเล่นเหรอ
ตายซะ
Let's see if luck's still on my side.
50-50
ปัง
เฮ้
โอ้
ยไม่ตาย
ยกูกลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย
60% แล้วนะ 60%แล้วนะ ตัวพี่ไม่โคตรฮาบอก
โต๊ะอะไรอ่ะโต๊ะเอสเหรอ
ตัวเอสตัวเอส
ตัวเอ็ดเอ็ด
เฮ้ยง่วงนอนแล้วว่า
One ace.
รอดได้ไงวะอันนี้ก็คือสองนัดอะมีนัดหนึ่งโดนกับนัดหนึ่งไม่โดน4-6อะ4/6อะ
นั่งขำตัวพี่ไม่ขาด
One ace.
เฮ้ยมันมีพิรุธอะไรที่เกิดขึ้นในใบหน้าเนี่ยแบบมองหน้า หน้าโคตรเมาเลยวะ ทำไมหน้าเมาขนาดนั้นวะ
One ace.
Liar.
เฮ้ย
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 มันใจ
ว้า
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยของกูเท่ายิงไปกี่นัดแล้วเนี่ย
เกิน
50-50อ่ะ3ใน 6อ่ะ
สามนัด ตายไปพา
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
หมู เด้ง ถ้ารอดแล้วโอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แล้ว
ย
What the fuck
เฮ้ยแข่งกันจังอ่ะ โอ้พี่น้องคู่นี้แข่งเกิน
หิวข้าวแล้วนะ
เนี่ยแหละไอ้ฟ้องมึงต้องเล่นถึงขั้นนี้เว้ยมันถึงจะ
แล้วทำไมเรานัดแรกวะ
เข้าขั้น
คือกดพลาดด้วยนัดแรกอ่ะ
One ace.
แค่ยิงเทสเฉยๆก็ตายเฉยเลย
One ace.
ไปไวเลยเอิร์ธไปไวเลยไปไวเลยไปไวเลย
เฮ้ยหมีมันเดินมาดูแล้วว่ะ
One ace.
มันคงสนใจแล้วพวกที่เล่นอะไรกันโหดจัดว่ะ
One ace.
ไปไวเลยไปไวไวไวไปไป
Liar.
เฮ้ย
อะไรล่ะ
อ้า
50 50อีกแล้ว 50 50เหลือสองนัด
ว
50 50ถ้ารอดแล้วก็จะบวชให้เลยนะ
กูว่านันนี้ละ
อันนี้70แล้วแหละ
I guess my debts are catching up with me.
หัวแตกไป
เฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่เกมส้นตีนอะไรวะ ในนั้นเธอใส่กระสุนอยู่เปล่าถามแค่นี้เลย หรือว่ามันอยู่ที่เราสองนัดวะ
อะไรอ่ะ นี่แค่ตาเทสนี่ยังไม่เอาจริงเลยจะแบบตึง
ไอ้เชี่ย
อ่ะให้มันจบจบไปเฮีย
มันจบจบ
พี่จะต้องชนะแล้วจังหวะนี้มา5/6แล้วอะ
Three queens.
โอ้ย
That's a bold bark for such a small bite.
หลอก แน่นอนหลอก แน่นอน จะมีได้ไง 3 ควีนในมือ
One queen.
ใช่
Liar.
GG
เพราะกู
อ้าว
ตะกี้ลงสาม
ถ้าไม่ถ้า
กูรู้ว่ามึงลงสาม queen เพราะ queen อยู่ที่กูสองใบ
กูลงสามควีน
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
bye bye
bye bye หมูเด้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มาอยู่แบบนี้
เดี๋ยวนะแต่ตะกี้เอ้ยไพ่ทั้งหมดมันมีกี่ใบวะควีนอ่ะ
queen มีห้าใบ
คุยมีทั้งหมดคุยไม่คุยมีหกไม่ใช่เหรอ
หกเหรอ
เฮ้ยหกได้ไงว่าชีวิตจริงมันมีสี่ไม่เหรอ
ใช่แต่ในนี้มัน
มัน
ไม่อันนี้มัน
บอกว่ามีห้าไงกูเห็นตอนแรกเหมือนห้าแล้วในมือกูมีสองอ่ะกูก็เลยคิดว่า
มีบอกแต่แรกเลย
มึงอาจจะลงมึงเป็นไปได้ที่มึงมีสามไง